สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับอ้อนะคะ Mitsubishi ป้ายแดงอ้อจัดเต็มนะคะ วันนี้อ้อพามาเที่ยวที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ตอนนี้อ้ออยู่ที่หน้าวัดเขาพนมรุ้งนะคะ นี่เลยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่สักการะของปราสาทพนมรุ้งนะคะ ก็วันนี้นะคะอ้อมาลุยๆขึ้นเขาแบบนี้นะคะ มาด้วยรถคันนี้กันเลยค่ะ เป็นมิตซูตอนเดียวนะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อ สีบรอนซ์เงินนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ราคาเต็มจะอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ คันนี้นะคะลูกค้าดาวอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผ่อน สี่ ปี ก็อยู่ที่ประมาณ แสนเจ็ด นะคะ แล้วก็ได้ชุดแต่งแบบนี้ครบชุดทั้งคันเลยค่ะ ก็เป็นโปรนี้แต่งเต็มแบบนี้ทั้งคันนะคะ มาดูที่ด้านหน้ากันก่อนนะคะ ด้านหน้าอันนี้ก็จะเป็นกันชนเหล็กนะคะออฟโรดนะคะ เป็นเหล็กนะคะ แล้วก็โลโก้ค่ะ แล้วก็นี่เป็นสครูปนะคะ มาที่พร้อมกันชนหน้านี่จะมีไฟ daylight ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะเป็นครอบไฟหน้าค่ะ มาที่ด้านนี้นะคะ เป็นซุ้มล้อเท่ๆ มีหมุดแบบนี้เลยค่ะ พร้อมด้วยตัวนี้นะคะ เป็นล้อนะคะ Maxxis นะคะ เอ ที สองหกห้าเจ็ดศูนย์ นะคะ ขอบ สิบหก พร้อมลายแม็กเท่ๆแบบนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ มาที่ด้านข้างนะคะ จะมีเป็นเบ้ามือเปิด เบ้ามือกันรอยนะคะ มีโลโก้ไทรทันนะคะ อักษรสีแดงๆตรงนี้นะคะ แล้วนี่ก็เป็นกันศาสตร์ค่ะ ส่วนฟิล์มนะคะ ที่ลูกค้าได้จะเป็นฟิล์มเอ่อเซรามิกนะคะ ยี่ห้ออัลติเมทนะคะ ลูกค้าก็เลือกติดเปอร์เซ็นต์ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มองเห็นสว่างสว่างสบายตานะคะ แล้วก็จะมีลายสติกเกอร์ตรงนี้ค่ะ สติกเกอร์ลายนะคะ อ้อจะมีให้เลือกหลายลายค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกจิ้มเอาได้เลยว่าอยากได้ลายไหนนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นบันไดข้างนะคะ บันไดตะแกรงนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น roll bar พร้อมด้วยถาดนะคะ ถาด rack ใส่ของนะคะ roll bar ตรงนี้อีกนะคะถ้าลูกค้าไม่ใช้งานตรงนี้สามารถถอดออกได้นะคะ ส่วนกันชนหน้าของเขาที่มาจากโรงงานเนี่ยอ้อก็ใส่คืนให้ลูกค้าอยู่ที่ท้ายกระบะนะคะ ค่ะ มาที่ด้านหลังนะคะ ด้านหลังตัวนี้ก็จะมีเป็นครอบไฟท้ายนะคะ กันชนท้ายค่ะ มีห่วงเหล็กแบบนี้ให้ด้วยนะคะ ห่วงลากจูงนะคะ ค่ะ มาที่รอบคันแล้วค่ะ วันนี้ก็รีวิวสั้นๆค่ะ ชมความสวยงามนะคะ ทุกอย่างก็คือแข็งแรงทนทานนะคะ ใช้ได้ตลอดอายุการใช้งานของรถเลย รถมิตซูเนี่ยจะรับประกันที่ ห้า ปีนะคะ หรือ หนึ่งแสน กิโลนะคะ เข้าศูนย์ได้ทุกจังหวัดนะคะ เข้าศูนย์บริการได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยค่ะ วันนี้ก็เอามารีวิวสั้นๆง่ายๆนะคะ เดี๋ยวจะรีบไปส่งรถให้ลูกค้าก่อนนะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะที่ชมคลิปอ้อจนจบแล้วอ้อฝากติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าไปเที่ยวที่ไหนส่งรถที่ไหนก็เดี๋ยวพามาให้ดูอีกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เอก็
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้นะคะอ้อมาส่งรถนะคะ ให้คุณแชร์วัฒน์คุณชัยวัฒน์นะคะ ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ คุณชัยวัฒน์ก็นี่ขายอะไหล่มอเตอร์ไซค์นะคะ อยู่ที่นี่อยู่มานานหรือยังคะ
เอ่อเปิดมาน่าจะเกือบสามสิบปีแล้วครับ
โอ้เพราะฉะนั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ซื้ออะไหล่มอเตอร์ไซค์แวะมาหาคุณชัยวัฒน์ได้เลยนะคะ ที่จังหวัดบุรีรัมย์แถวอำเภอประโคนชัยค่ะ วันนี้นะคะอ้อก็มาส่งเป็นรถกระบะตอนเดียวนะคะ ไทรทันหัวเดียวขับสี่เกียร์ออโต้ ก็อยากจะมาถามคุณชัยวัฒน์ว่าก่อนหน้าที่จะตัดสินใจเป็นรถกระบะตอนเดียวมิตซูปกติใช้รถรุ่นไหนอยู่คะ
ก็มีใช้เอ่อ โตโยต้าวีโก้ครับ
ค่ะ
เอ่อใช้มานานแล้ว
อ๋อ
ทีนี้คุณพ่ออยากได้ใหม่ก็เลยลองเอ๊ะดูรุ่นไหนดีประมาณนี้ครับ
ค่ะ
ถึงก็เจอมิตซู
ค่ะ
แล้วก็ เอ่อ <chuckles> นะ
พูดได้ บอกได้เห็นมิตซูก็คือเห็นแล้วมันมันมันชอบตรงที่ว่ามันดูสวยแปลกเพราะว่ามันแต่งใช่ไหมคะที่บอกพี่
ก็ดู ใช่ครับเพราะว่าเอ่อบริษัทแต่งมาให้พร้อมเลย แต่งให้เสร็จสรรพเลยก็เลยโอ้ดูน่าสนใจดีเพราะที่อื่นก็ไม่มี
ค่ะ ที่อื่นไม่มีแบบนี้เพราะว่าไปดูที่เคยมาดูที่นี่ไปแล้วใช่ไหมคะเขาไม่แต่งให้
ไม่มีใช่ครับ ใช่ครับ ไม่แต่ง
<laughs> แต่งแล้วเขาบอกว่ายังไงบ้างคะ
เอ่อ อะไรนะ
ทางเซลล์เขาบอกว่ายังไงบ้าง
อ๋อเซลล์เขาบอกว่า อ๋อให้แต่งร้านข้างนอกครับจะถูกกว่าอะไรประมาณนี้
<laughs> อ๋อ
ครับ
โอเคได้แล้วก็แต่งมาถูกใจไหมคะ
โอ้ถูกใจมากเลย <chuckles>
ไฟแนนซ์ผ่านยากไหมคะ
ก็ไม่ยากนะครับไฟแนนซ์
รถได้ตรงตามที่
อ๋อตรงตามที่ตกลงเลยครับ
โอเคครบทุกอย่างนะคะ
ครบทุกอย่าง
โอเคค่ะวันนี้ก็ขอบพระคุณคุณชัยวัฒน์นะคะก็ขอให้กิจการรุ่งเรืองนะคะแล้วก็เป็นรถ
ครับ ครับเช่นกันครับ
เป็นรถตกปลาของคุณพ่อก็ขอบคุณมากมากค่ะ
<chuckles> ใช่ <chuckles> ครับ
ค่ะ คุณพ่อชอบเนาะ
ชอบ <chuckles>